ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม BACON XR คนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น One Punch Man นะครับแต่คืออันนี้มันอยู่ในตอนเย็นแล้วเนาะดูนะครับ เวลาชีวิตจริงตอนนี้หนึ่งทุ่มนะแต่ในเกมมาสองทุ่มมันห่างจากชีวิตจริงหนึ่งมันเร็วกว่าชีวิตจริง หนึ่งชั่วโมงอะนะโอเค คือว่าแบบวันนี้ผมทำ quest เสร็จหมดแล้วก็แบบมาทำภารกิจตอนเย็นนะนะดูอันดับหน่อยเจ็ดสิบเก้านะโอเคครับเอาพลังงานไปใช้หน่อย อ่าเอาเป็น เดี๋ยวเสียงดังมาหน่อย อ่าอัพอะไรดีวะอ๋อ เอาเป็นบิทคิงแล้วกันเห็นของเหลือๆเอาอัพอัพไม่ใช่หรอกกูจะเอาตังค์เห็นตังค์ว่าเฮีย โอ้โหห้าร้อยอย่างจนอะเมื่อกี้มีอยู่เท่าไหร่วะหลักสิบอะเออไม่ใช่หลักหน่วยเฮียไม่ใช่หลักสิบอะโคตรจนเลยสัส ตังค์แทบไม่มีอะอ่ะแค่นี้แหละ ตังค์ไม่มีใช้เลย ไหนๆก็ไหนๆกดไอ้เหี้ยนี่เล่นเลย ไป แบบพลังผมจะแน่นกว่านี้อีกถ้าผมมีตังค์นะ คือแบบ มันไม่มีตังค์อ่ะเฮียเนี่ยมึงเอ่อทุกคนเห็นนี่ป่ะเนี่ยมันมีของเหลือๆเลยเว้ยแต่ผมไม่มีตังค์อัพอ่ะ ถ้าผมมีตังค์นะพลังน่าจะเด้งอยู่พอตัวเลย เศร้าเลยผม ไอ้เหี้ยคือเหตุเหตุเกิดขึ้นที่ผมไม่มีตังค์ไงก็ดวนดับเจ็ดสิบเก้าเหมือนเดิมโอเคตอนนี้ก็ เวลสี่สิบหกก็ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรดูหรอกก็ YouTube BACON XR แค่นั้นแหละ คือ อะไรวะ อ่านี่นี่เป็นวันที่อะไรว่าวันที่เจ็ดใช่ไหมอ่าวันที่เจ็ดได้โบลอสแล้ว ต่อไปให้ดูเลยดีวะ อ๋อ มาแค่ละกันโซลายวันนี่ผมซื้อไปแค่สองครั้งนะยี่ห้าสองครั้งนี่ซื้อสองครั้งเหมือนกัน นี่ซื้อหนึ่งเอาทำ quest เนาะ ต่อไปเอาเป็นอ่านี่ผมซื้อนี่ไปแล้วนะแพ็คเอ่ออาวุธนะ หนึ่งอันแล้วนะซื้อไปแล้วนี่ก็เหลือแพ็คสี่พันห้าตังค์แทบไม่มี แล้วก็ตั๋วสี่สิบห้าใบโอเคแค่นี้แหละ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ก็ stream แล้วกัน มั้งผมไม่ชัวร์ผมไม่ confirm นะ ไม่ไม่ stream ก็คลิปอะอ่ะ ผม confirm ว่าลงแน่ๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น stream หรือลงคลิปแบบนี้โอเคทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย